สวัสดีครับ วันนี้มาสโตะจะมาสอนพี่ๆ มาบวกเลขหลักหน่วยกันนะครับ แบบคิดเร็วเริ่มต้นกันเลย มาสโตะจะไม่พูดมากแล้ว เริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นที่5บวก5ไหนล่ะเลข5แม่5บวก5 5บวก5ยังไงก็เป็น10ใช่ไหมครับ เลขข้างหน้ามันก็คือ1ตัวตั้งต้น ตัวตั้งต้นเป็น5ตัวบวกเป็น5เกิน5นะ ยังไงคำตอบมันก็ได้หลัก10 5บวก5เป็น10เรายึด1ไว้เลขหน้าไว้ ทีนี้เปลี่ยนโจทย์นะครับ เปลี่ยนโจทย์เอา6บวก5 6เกิน5มากี่หลัก1หลัก ทดไว้นะ5เกินมาเกิน5เกิน5มากี่หลักไม่เกินก็เท่ากับ0ทีนี้เรายึด1ไว้ใช่ไหมมันเกินมาเท่าไหร่เกินมา1ก็คือ6บวก5เติม1เข้าไปข้างหลังก็จะเป็น11ทีนี้เปลี่ยนโจทย์นะครับ6บวก8อ่ะ6บวก8 8เกิน8เกิน5มาเท่าไหร่เกินมา3 1บวก1บวก1บวก3เป็นเท่าไหร่เป็น4เราเปลี่ยนแค่เลขข้างหลังนะครับก็คือเป็น14ทีนี้เปลี่ยนโจทย์ครับเปลี่ยนโจทย์เอาเลข8 8บวก8ละกัน8 8ข้างหน้าเกิน5มาเท่าไหร่เกินมา3 8ข้างหลังเกิน5มาเท่าไหร่เกินมา3บวกกันทีนี้เป็นเท่าไหร่เป็น6เราก็เติมเลข6เข้าไปก็จะเป็น16ก็จะเป็น16ทีนี้เราเปลี่ยนโจทย์นะคะเปลี่ยนเลขเป็นเลขข้างหลังละกันอ่ะ7 7 7 8บวก7เป็นเท่าไหร่เป็น7เลยไอ้7เกิน5มากี่หลัก2หลัก3บวก2เป็นเท่าไหร่เป็น5เป็น5คำตอบที่ได้7นะ7 8บวก7ก็คือ15ใช่ไหมครับนี่ทีนี้เปลี่ยนโจทย์อ่ะ6 6 6เกิน6เกิน5มาเท่าไหร่เกินมา1บวก7เกินมาเท่าไหร่เกินมา2เป็นเท่าไหร่6บวก7เป็นเท่าไหร่1กับ2บวกกันเป็น3เลขข้างหลังก็จะเป็น13นะครับทีนี้ เปลี่ยนเป็นเลข 9แล้วกัน เลข 9 9 9บวก 9เดี๋ยวนะหาก่อน 9บวก 9มันเลย มันเกิน 5มาเท่าไหร่ เกินมา 4ข้างหลังก็เกินมา 4ใช่ไหม แล้วตัวนี้ต้องยึดไว้เป็น 1มันเกินมาเท่าไหร่ 4บวก 4เป็นเท่าไหร่เป็น 8คำตอบที่ได้ 9บวก 9ก็เป็น 18โอเค โจทย์ข้อต่อไปนะครับ 8ละการยึด 8นะ ยึด 8กับยึด 3เออไม่เอาใหม่ต้องเอาเลขยากๆนะ ที่หลักที่เกิน 5ขึ้นไปนะครับ6 6เนาะไม่รู้ว่าผ่านหรือยัง 8เกินหลัก 5มาเท่าไหร่เกินมา 3 6เกินหลัก 5มาเท่าไหร่เกินมา 1บวกกัน 3บวก 1เป็น 4คำตอบที่ได้ก็คือ 8บวก 6ก็คือ 14นั่นเอง แบบแทบจะไม่ได้คิด โอเคครับ โอเค หวังว่าพี่ๆจะได้ประโยชน์ในคลิปนี้นะครับ มาสตุกกุ้ง ไปแล้ว บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย